The magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air, allez, allez, allez.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้อยู่ในช่วงรีวิวเวลตันนะครับ วันนี้จะมารีวิวคนนี้นะครับ ทุกคนครับ มารีวิวฟีเจอร์จากแพ็ค Club selection LIVERPOOL FC นะครับ เป็นคนนี้ครับเบอร์ เก้า ที่ไม่ต้องยิงเยอะก็ได้ครับโรแบร์โต้ เฟอร์มิโนครับ ตำแหน่งหลักของเขาคือหน้าเป้านะครับ เบอร์เก้าอ่าโออตัน เก้าสิบห้า นะครับ เอามาเล่นกลางรุกจะอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ไปเล่น เอส เอส หน้าต่ำก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ เหมือนกันนะครับ ปีกขวาก็จะอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับ ปีกซ้ายอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ มาดูประวัติของเขาครับโรแบร์โต้ เฟอร์มิโน่ครับ บ๊อบบี้ เฟอร์มิโน่ อายุปีนี้ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ถนัดเท้าขวา โออาตันอยู่ที่ ยี่สิบ โออาตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ เลเวลตัน ยี่สิบเอ็ด ครับ ในการ์ด Featured Player Club selection ลิเวอร์พูลครับ เป็นนักเตะสัญชาติบราซิเลียนนะครับ ปัจจุบันเล่นให้สโมสรลิเวอร์พูลเอฟซีอยู่ในลีกอังกฤษพรีเมียร์ลีกครับ มาดูความสามารถของเขาครับ เกมรุก เก้าสิบสาม ครับ ถือว่าดีครับ ควบคุมบอลก็ถือว่าดีครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบ ขึ้นแทบจะทุกอันครับ dribbling เลี้ยงบอล เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ เก้าสิบสี่ ครับ long pass ส่งสั้น เก้าสิบ ส่งยาว แปดสิบสี่ นะครับ finishing จบสกอร์พอใช้ได้ แปดสิบเก้า ใช้หัวก็ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ฟรีคิกหรือลูกนิ่งก็ แปดสิบ นะครับ สปีดต้น แปดสิบสี่ นะครับ สปีด แปดสิบเจ็ด นะครับ อ๋อ สปีด แปดสิบ สปีดต้น แปดสิบสาม นะครับ กระโดด แปดสิบแปด นะครับ kicking power ยิงแรง แปดสิบห้า นะครับ balance เก้าสิบสอง ครับ stamina ความอึด เก้าสิบสอง ครับ โอ้ใช้ได้เลยนะคนนี้ฟิมิโน อันนี้ก็คือ skill ของเขาครับ First time shot ก็มี outside ก็มีครับ No look pass touch back chip shot control ครับ หลาย skill ครับ เน้นไปทางเลี้ยงบอลกับส่งบอลนะครับ สร้างสรรค์เกมนะครับคนนี้ ก็ใช้กันได้ครับสำหรับคนที่ชอบกองหน้าที่ไม่ต้องยิงเยอะมากครับคนนี้แต่มีความสำคัญกับทีมมากๆครับ และคลิปนี้ก็เลยจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Ah ouais, Magic System.
Toujours nous.
Ah, ça change pas.
Ah ouais.
Ah, Shaoki avec Red One. Est-ce que ça marche? Ça va pas?
On vient du ghetto pour aller plus haut avec les Seul ready go, oh, oh. On vient du ghetto pour aller plus haut avec les magiciens. Oh, oh, oh.
Magic System, Red One, Shaoki. Hey, yes, c'est le feu.